สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาอัปเดตต้นมะม่วงที่เราเสียบยอดกันไว้เมื่อวันก่อนนะครับ มันเสียบแล้วมันไม่แตกยอด เพราะว่ามันยังมียอดของต้นเดิมเหลืออยู่ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบสอง วันก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้ ทำการตัดยอดของมัน แล้วก็เพื่อที่จะเร่งให้มัน ยอดที่เราไปฝากหรือไปเสียบไว้นะครับ ให้มันแตกยอดไวๆ เดี๋ยววันนี้ไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับว่ายอดมะม่วงมันเกิดแตกตาขึ้นมาหรือยังฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันนี้นะครับจำได้นะ คงจะจำกันได้นี่เป็นมะม่วงที่ เราตัดยอดกันเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยผมจะพามาดู สิบสอง วันนะครับ หลังจากเราตัดยอดก็เป็นอย่างนี้ครับ แตกออกมาแจ่มแมวเลยนะฮะสำหรับยอดใหม่ อันนี้หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะ เอา ไอ้เทปพันกิ่งนะครับเอาออกในส่วนที่เป็นยอดอย่างเดียว ส่วนตรงโคนที่เป็นรอยแผล บริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนให้แผลมันแนบสนิทแล้วก็ติดกันแข็งแรงกว่านี้ เดี๋ยวเรา ค่อยมาแกะมันออกอีกทีนึง เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนนะ โอเคฮะ กรีดออกเลยฮะ ดูครับ สิบสอง วัน คือถ้าเราไม่ยอมที่จะตัด ต้นเดิมนะครับ ต้นแม่ยอดของต้นแม่มันเนี่ยครับมันจะไม่ยอมออกยอดนะฮะ ไม่ออกยอดขนาดยอดที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นยอดที่ สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะแทงยอดใหม่ แต่ มันออกยากมาก เพราะว่า อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่มันแตกต่างกันนะครับ มันก็เลยไม่ยอมที่จะ ส่งมาเลี้ยงยอดที่เราเสียบใหม่เนี่ยครับ ซึ่งมันก็วิ่งไปเลี้ยงต้นเดิมตลอดเลย อันนี้ก็ เอาออกสักประมาณนี้นะครับ เหลือไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน เจริญเติบโตต่อไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรัด อาหารขึ้นส่งขึ้นไปเลี้ยงค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็ แกะนิดเดียวพอครับ อันนี้ก็เหลือไว้นะ เดี๋ยวมันก็ดันอาจจะดันหลุดเองก็ได้ครับ หรือไม่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับ ยอดสวยครับออกมา รอยแผลนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ปิดดีนะครับโอเค เนี่ยโอเคครับมาอัปเดตกัน ให้ดูกันคงแค่นี้แหละครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเพื่อ ดูพัฒนาการของมะม่วงยอดนี้นะครับว่า หลังจากทำการบังคับให้มัน แตกยอดอ่อนก็ประสบผลสำเร็จครับ แตกดีนะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ